วันนี้ที่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเขตจตุจักร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานเงินจำนวน 200,000 บาท ร่วมกับสุนัขทรงเลี้ยงคุณ MI6 โดยโปรดให้พลเอกศิวะ พระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเชิญเงินพระราชทานดังกล่าวไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสุนัข และซื้ออาหารเสริมให้กับสุนัข K9 ขององค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ Thailand Rescue Dog Association K9 USA Thailand กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย จากการที่ได้รับบาดเจ็บในการเข้าร่วมปฏิบัติการค้นหาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเขตจตุจักรที่กำลังก่อสร้าง และเกิดถล่มลงจากสาเหตุแผ่นดินไหว รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ การได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น